วันนี้นะคะ เราก็จะมาเล่น The Mimic กัน ซึ่งเป็น Mimic ภาคไหนอันนี้ไม่แน่ใจ เพราะว่ากดเข้ามาปุ๊บเล่นเลย ไม่ได้ศึกษาอะไรเลยใจเย็น อย่าไอกล้อง เข้าใจ ก็ไปรับชมกันเลยนะคะ Mimic เอาจริงถ้าเป็นบ้านก็น่ากลัวมากเลยนะ ไอ้กุญแจมันหายไปไหนวะบ้านอะไรวะเนี่ย บ้าน ญี่ปุ่นเหรอ โอ้ ก็ต้องมีของในนี้แน่เลย ถ้ามีผีมันต้องมีของ เชื่อไหม ถ้ามีผีต้องมีของโว้ย ไม่มีอะไรเลยผีออกมาทำไม นิสัย อ๋อเนี่ยกุญแจเจอแล้ว เอากุญแจไปเปิดชั้นล่างกัน ซื้อรถใช่ไหมซื้อรถซื้อรถเนื้อบ้านแต่เดินมาต่อกับข้างป่าข้างเขาอะโคตรน่ากลัวเลย อยู่ไปได้ไงวะเนี่ย มีอะไร ไม่มีอะไรเลยค่ะ ก็แค่กระจกแตก ใครบ้านกลายเป็นสะสมนาฬิกาเยอะขนาดนี้ว่ากลัวไม่ได้ยินเหรอเวลาปลุกนอนเนี่ย เกียบเปิดทางไหนอะ นี่ซัมยัง มาม่าซัมยัง หิวกันยังนอกเกมเลยทีเดียว กว่าจะหาเจอกว่าจะเปิดได้ อะไรก็ไม่รู้ กระดาษอันนู้นโอ้ย จะตอกจะหลอกเขาตั้งมึงเอาไป เออเอาไปเลยทีมหน้าให้เดียว มึงไม่มีความกลัวเลยตอนนี้มึงเริ่มหงุดหงิดกับไอ้การการหาโคบาการหากุญแจแล้ว อืมเรื่องบ้ากับกุญแจแบบเอ้ยเจอแล้ว ทางนี้ ไอ้ยมันนอนอยู่นี่ไง ตัวอะไรวะนี่ Mimic ตัวหลังขึ้นไปดูมันดิ ต้องไปนั่งตามเรียกอีก กว่าจะมากันแต่ละคน ทำไมมาคนเดียววะอุ้ยตัวอะไรวะ มึงจะหลอกพีนี่มึงช่วยหลอกไม่น่ากลัวแบบนี้ได้ไหมโคตรไม่น่ากลัวเลย โอ้ my god กูไม่รู้ ถ้ารู้กูไม่มึนขนาดนี้หรอก กว่าจะผ่านแต่ละด่านได้โคตรมึนตัวอะไรเยอะแยะวะเนี่ย คุณไม้ใกล้แกะสลักก็ทิ้งไว้วะแล้วแม่งยืนเองได้ด้วย ติด ติดให้ชนได้ไหม เออชนไม่ได้ดีกว่า ไปไหนวะ แล้วกูไปทางไหนทางตรง อู้ น่ากลัวมากมั้ง ไม่ไงเฮ้ยเฮ้ยมันเดินผมไม่เดิน ระวังเหรออย่าไปชวนมัน ว่าไงชี้ชี้ชี้ วายขนลุกเลยกู เฮ้ยเงียบมากนะอีกทีเดียวกูรอดแล้ว โอ้ยกว่าจะรอด เข้าไปเลยรอดแล้ว โอ้ยมึงอย่าตาดีดิกูจะขึ้นชั้นสองทำไม จะขึ้นกูจะขึ้นกูจะขึ้น ผีเสื้อผีเสื้อเจอแล้ว มันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่างมาไล่กูอยู่ประตูเปิดอยู่เข้าประตูขามุด เฮ้ยเจอแล้วอีกตัวนึง โอ้ยกว่าจะเจอได้ หาตัวเดียว ชั้นสองมันอยู่ชั้นสองปะวะมันอยู่นี่แม่ โอ้ยตกใจ โอ้ยเพื่อนเก็บได้แล้ว โอ้ยกว่าจะหาทางเข้าเจอแล้วอีเพื่อนก็หายเกลี้ยงเลยด้วย ผีเสื้อ เอาผีเสื้อไปทำอะไร ที่ประตูเหรอ เอ้าใช่ผีเสื้อเปิดประตู อะไรวะเนี่ย โอ้ตุ๊กตาเด็ก เป็นลำโพง ให้ไปไหนอ่ะ โอ้โหห้องไม่น่าเข้า ห้องอะไรวะเนี่ย หาตั้งนานสภาพ สองห้าเจ็ด สาม เนี่ยกุญแจบ้าดีเราไปเปิดห้องนั่นหนึ่ง เปิด ห้องอะไรไม่เอานะไม่เอา quest โอ้จบสักทีจบนะ อ้าวห้องอะไรอีกวะเนี่ยมึงยังไม่กูจบซะด้วยเล่นกูเล็บ อะไร โอ้ ห้องอะไรมันเล่นอะไรกูเนี่ย ว้ากรอบปริศนาเอานี่ไปเผาแน่เลยสภาพนี่ อ๋อนั่นไงไปเผานั่นแน่เลย โอ้นี่ไปเผา คือจะเผาอะเอาจริงแชทไม่ต้องยุ่งอะ วิธีปิดแชทขอวิธีปิดแชทด่วนเลย เผา ตัวอะไร เอาพิจารณาค่ะ ไม่กลัวหรอกผีอะ ผีอะไรไม่น่ากลัว ฆ่ากูเลยค่ะมาเลยอะ มาดิ โดนเผาเกลี้ยง เห็นแบบมาจริงอุ้ยแม่ม เออกว่าจะหาเจอ เผาหมดค่ะห้าค่ะ เหลือหนึ่ง โอ้ยกว่าจะเจอที่เผาเร็วๆมึงเผามึงจบมึงเผามึงจบ โอ้ยกว่าจะจบพอได้ไหม เออตายไปสักทีผีกูสำเร็จแล้วการปลดปล่อยฉันจากคำสาป เออ ใช่คือบรรพบุรุษที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเออโอเค เหนื่อยมาก โคตรเหนื่อยเลย อืม Mimic แม่งเล่นคนเดียวยากมาก อืม หมดแต่แล้วก็ไปเกิดได้แล้วค่ะ จบแล้วงั้นสินะ เล่นมาตั้งนาน เพื่อนทิ้งกลางทาง จบแล้วพอได้แล้วจบ มันจบแล้วแหละ มันจบแล้วมันแค่เราเดินเฉยๆเชื่อดิ มีดาบมาให้ด้วย มันต้องจบ จบ นะ โอ้ กวนประสาทเดี๋ยวผีเสียบมีดเสียบหน้าแล้วนะ เฮ้ยทำไมผีคุ้นๆว่าข้างหน้า มันเจชัดๆเจนี่อีเจ โอ้นี่มันรวมผีชัดๆเลยนี่หว่า สามารถมีเลือดด้วย เกมหาผีเหรอวะ มา ซับวับ โอ้ย